จุลพันธ์ย้ำ เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทต้องกลับไปใช้ตามภูมิลำเนา บอกอยากให้กลับบ้าน หากไม่กลับบ้านเลย ก็ย้ายทะเบียนบ้านเถอะ วันที่ สาม ตุลาคม ที่ทำเนียบรัฐบาล นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง แถลงภายหลังการประชุมครม.ถึงความคืบหน้านโยบายโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตว่ากระทรวงการคลังได้นำเสนอเรื่องต่อครม.เพื่อแต่งตั้งคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตโดยมีนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธาน นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ เป็นรองประธาน นายปานปรีพหิทธานุกร รองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ เป็นรองประธาน นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นรองประธาน และนายประเสริฐจันทรวงศ์ทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เป็นรองประธาน นายจุลพันธ์กล่าวว่า ถือว่าองค์ประกอบครบองคาพยพ เพราะสิ่งที่ได้รับมอบหมายครอบคลุมตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ ที่จะพิจารณากรอบนโยบาย และวงงบประมาณ แหล่งที่มางบประมาณ กลไกการดำเนินการต่างๆ รวมถึงนโยบายได้ริเริ่มแล้ว จะมีหน้าที่ในการติดตามและตรวจสอบการทุจริตต่างๆด้วย พร้อมทั้งทำหน้าที่สรุปผล ทว่าเป็นไปตามวัตถุประสงค์หรือไม่อย่างไร เพื่อรายงานให้ครม.รับทราบต่อไป นายจุลพันธ์กล่าวว่า ขณะนี้เบื้องต้นคณะกรรมการได้นัดประชุมนัดแรกภายในสัปดาห์นี้ เมื่อประชุมนัดแรกแล้วจะมีการมอบนโยบาย และตั้งคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนนโยบาย โดยมีตนทำหน้าที่เป็นประธานอนุกรรมการ เพื่อดำเนินการลงรายละเอียดให้ครบถ้วนต่อไป ทั้งนี้เรื่องกรอบข้อกฎหมาย และพรบเงินตราที่เป็นประเด็นในสังคม เราได้พูดคุยกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยในเบื้องต้น เรามีกลไกทำและรองรับโดยไม่ขัดต่อกฎหมายใดๆ และยืนยันใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนแน่นอน เพราะโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้